<laughs> สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ ทักทายกันนะคะ จากเมืองสเปซิ่งประเทศออสเตรียจ้ะ วันนี้อากาศนะคะก็เย็นมากๆเลยนะ แฟนบีกำลังจะออกไปทำงานนะคะ ดูรถแต่ละคันเป็นน้ำแข็งแบบนี้ ก่อนจะไปทำงานต้องขูดเอาน้ำแข็งออกก่อนนะคะ แล้วก็บริเวณที่บ้านเราก็ขาวไปหมดเลยจ้ะ นี่นะคะ แฟนบี แกบอกว่าให้บีอยู่บ้าน บอกว่าไม่ต้องไปด้วย แต่ว่าบีอยากไปด้วยนะคะ สงสารแกจ้ะเพื่อนๆ ไปทำงานคนเดียว มันก็เหนื่อยนะ อากาศก็เย็น บีก็เตรียมชานะคะ เตรียมของ โอเค <laughs> แกบอกว่าไปได้แล้วไป โทนี่ ไปแล้วลูก คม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 ปัว <coughs> ฮัปปี้
Und ist schon wieder beim Müll gewesen, oder?
<laughs> อย่า นี่จ้ะเพื่อนๆ เนาะ อากาศหนาวก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ค่อนข้างจะลำบาก โอเค Ich hab Jacke für ihn.
Ja, gut, gute Idee.
<laughs> ป้องกันความหนาวอย่างเต็มที่ โทนี่ก็มีเสื้อนะคะ เดี๋ยวค่อยใส่ให้เขา ส่วนของแฟนก็มีหมวก มีถุงมือ ของบีก็หมวกถุงมือ แล้วก็แต่งตัวไปแบบว่ารัดกุมมาก <laughs> เพราะว่าหนาวนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่สบายจ้ะเพื่อนๆ แกบอกว่าให้บีอยู่บ้าน บีก็สงสารแกน่ะ ให้แกไปทำงานใช่ไหม แล้วมันหนาวใช่ไหมคะ ไปเป็นเพื่อนกันนี่แหละ แกบอกว่าอยู่บ้านมันดีนะ มันอุ่น มันไม่หนาว มันจะได้ไม่ป่วยอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็สงสารเขาไง เพราะว่าแกก็บอกอยู่ถ้าไปมันใช้เวลา 5-6 ชั่วโมงนะมันนานนะ แต่เราก็ไม่เป็นไรค่ะ ไปด้วยกันมาด้วยกันเนาะ เป็นเพื่อนกันไปนะคะ มันจะได้แบบว่าสบายใจ อุ่นใจ <laughs> นะคะ ก็เตรียมตัวไปอย่างดีจ้ะ วันนี้จะเดินทางนะคะ ไปที่เมืองไซเทนดอปนะคะ แฟนบีจะไปทำงานประจำนะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ ปกติก็จะไปทุกวันพุธนะ แต่ว่ามันสวิงได้ไง คือแบบมันไม่จำเป็นว่าต้องวันพุธเราต้องไปนะคะ เราก็ไปวันอื่นได้นะคะ มันก็โอเคอยู่ <laughs> โทนี่หนาวครับ เอ๊ะ วอย <laughs> นะ Wie viel Grad, Schatzi?
5 minus.
โอ้ โอเค ตอนนี้-5 องศานะคะเพื่อนๆ อากาศมันก็จะเป็นแบบนี้เลย ถ้าอากาศที่ว่าหิมะตกอ่ะ มันจะ0 องศานะ มันจะแบบว่าเป็นแบบหิมะตก แต่ว่าถ้าเป็นแบบติดลบอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นแบบคล้ายๆกับเป็นน้ำแข็งนะ
Zum Umdrehen.
อยู่ แฟนบีลืมของ เดี๋ยวเราจะกลับรถนะคะ ไปที่บ้านอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้กำลังวนรถกลับนะคะ แฟนบีลืมของค่ะ ดีนะออกมาไม่ไกลนึกขึ้นได้นะคะ นี่จ้ะบรรยากาศที่สเตอร์ซิงจ้ะเพื่อนๆ เป็นแบบนี้เลย Sehr schön, angenehm นะ ich mit Sand spreche. นี่จ้า ภูเขาข้างหน้านี้ <laughs> ก็เป็นภูเขาที่อยู่ติดกับบ้านของเราเลยนะคะ เวลาบีขึ้นไปหาเห็ดเนี่ย บีก็จะยืนจากภูเขาลูกนู้น มองมาตรงนี้ก็จะเห็น นะคะ
Glaubst du, die sind zu Hause, die Nachbarn, oder was? Nein,
Ja,
nicht da, oder?
sie ist da, ich sehe her, da ist also oder fast hier. Ach so, fast, fast.
Da nichts da, schon Tage. Ja,
Schon weg.
ja, kennen.
<laughs> โทนี่ก็หนาวนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เสื้อให้น้องนะคะ <laughs> คุณโทนี่นะ นี่ โทนี่ก็หนาวนะครับ วันนี้ มานี่หรอก
Schon
นะฮะนะ Hast du geschnitten?
Nur
Oben.
Ja.
Ja. นี่ไง เนี่ย <laughs> ข้างนี้มา Das. Ja. ซักมัน นี่ครับ Oben ครับ There is a cop นะ Aber du geschnitten.
Ja, also ja.
Alles gut นะ เย็ด เป็นไงครับ ตอนนี้หล่อยังครับ หืม หล่อแล้วยัง หล่อแล้วเนาะ อุ่นด้วยนะคะ เอาละจ้ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน <laughs> ลืมเครื่องมือกลับไปเอาแล้วรอบนึงนะคะ ขับรถมาได้ประมา
Nach 500 Metern nach rechts abbiegen,
ณชั่วโมงกว่า
auf Reichgrüben zu bleiben.
ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาบีบแตรแล้วก็เขาทำมือแบบนี้นะคะ <laughs> เราก็เลยนึกขึ้นได้ว่าสงสัยแฟนบีน่ะ ไม่ได้ย้ายทะเบียนรถจากคันเก่าเอามาใส่คันนี้นะคะ ที่นี่มันแบบ กฎหมาย แรงมากนะ
Nach rechts abbiegen, um auf Reichgrüben zu bleiben.
ถ้าเกิด ว่าตำรวจจับนะคะ พอดีว่าเขาบอกมาแบบนี้เราก็เลยมานึกขึ้นได้ เราก็เลยบอกว่าแฟนเราสงสัยลืมทะเบียนรถแน่ๆเลย มันก็จริงค่ะ ตอนนี้กำลังจะพากัน
Nach 400 Metern links abbiegen auf Obergrub.
เดิน ทางกลับไปที่บ้านค่ะ ไปเอาทะเบียนรถก่อนจ้ะเพื่อนๆ เราขับรถนะคะ ตอนนี้เราไม่ได้ขับอยู่ที่ออโตบานนะ เรากลัวตำรวจจับไง เพราะว่าเราก็เลยขับรถเข้ามาเลี่ยงในเมืองนะคะ เพราะว่าถ้าขับมาเลี่ยงใน
Links abbiegen auf Obergrub.
เมืองอย่างนี้ ก็มีโอกาสน้อยที่จะเจอตำรวจไง เพราะว่ากลัวว่า ขึ้นทางด่วนไปแล้วจะไปเจอตำรวจจ้ะ ตอนนี้กำลังพากันเดินทางกลับนะคะ ไปเอาทะเบียนรถจ้ะ
Dem Straßenverlauf von Obergrub 800 Meter Obergrub zu bleiben.
นอกเมืองนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ไม่มีรถเลยจ้ะ แต่ว่าอากาศนี่หนาวนะคะ ยอดหญ้าเป็นน้ำแข็งค่ะ
Nach links abbiegen, um auf Obergrub zu bleiben.
<laughs> แฟนบีปกติก็ขับรถเร็วอยู่แล้วนะ นี่จ้ะเพื่อนๆทะเบียนรถอ่ะมันถอดได้ไง เรามีรถหลายคันใช่ไหม เมื่อวานเราใช้คันนี้นะคะ แล้วทีนี้วันนี้ใช้คันนี้แฟนบีก็เลยลืม ดีนะผู้หญิงคนนั้นเขาบอกก่อนนะคะ ต้องปิดทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยนะ หินเต้นนะ โอเค
Ironie.
ไปจ้า เอาละจ้ะตอนนี้
Des Krieges müsse die Welt wieder zu dem auferstarrt werden, wer sie war, sagt Orban der deutschen Zeitung Welt am Sonntag.
พากัน ออกเดินทาง อีกครั้งหนึ่งนะ คะ
Bei einem Treffen mit dem russischen Präsidenten Putin hat Orban gestern für ein baldiges
ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็มาถึงที่เมืองไซเทนดอปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆดูวิวตรงนี้นะ นี่ค่ะ คุณโทนี่อยากเล่นลูกบอลนะคะ แต่เราไม่มีเวลาเล่นด้วย เจ้าของบ้านอยู่นะคะ วันนี้มาเจอกันพอดี วันนี้แฟนบีนะคะก็มาทำมาซ่อมเฟอร์นิเจอร์นะคะ แล้วก็ให้เพื่อนของแฟนนะคะมาดูไฟนะคะ คือเพื่อนของแฟนอ่ะเขาเป็นช่างไฟนะคะ เป็นช่าง ก็เลยให้มาดูไฮซุงนะคะ เกี่ยวกับระบบไฟฟ้าข้างในนะคะ ส่วนเจ้าของก็พาหมาไปเดินค่ะ บีก็มาเป็นเพื่อนกันกับแฟน อากาศหนาวนะคะ แต่ว่าวันนี้บีก็แต่งตัวมาแบบว่ารัดกุมมากนะ เลยทำให้บีไม่หนาวนะคะ ก็เลยโอเค นี่จ้ะ ฝั่งทางนี้ก็หิมะตก นี่เพื่อนๆ อากาศหนาว ที่ออสเตรีย เวลามัน ฤดูใบไม้ร่วงมันก็ดูแบบแห้งแล้งเหี่ยวเฉานะคะ มืดๆอึมครึมนะเพื่อนๆดู น้ำในบ่อเป็นน้ำแข็งอะเพื่อนๆคิดดูว่ามันเย็นขนาดไหน ดูนะคะ นี่จ้ะ โอ้ เนาะ คิดดูเอาแล้วกันว่ามันเย็นมากขนาดไหน น้ำ เป็นน้ำแข็งเลยนะ อากาศเย็นมาก แต่เราก็แต่งตัวมารัดกุมมากนะคะ <laughs> ถุงมือหมวก เสื้อ3ตัว4ตัว เป็นหมีไปเลยอ่ะ นะคะ เฮ้ย อากาศหนาวๆนะเธออย่าไปคุกขี้หมาขี้แมวนะ ถ้าเธอไปคุกมันหนาวนะ เธอต้องอาบน้ำเย็นนะจ๊ะ นู่นจ้ะเพื่อนๆฝั่งนู้นมองไปสุดลูกหูลูกตา ฝั่งทางนี้จะเป็นที่ดินของเพื่อนบ้าน เขาก็จะปลูกข้าวโพดปลูกข้าวนะคะ แล้วแต่ปีนะ ตอนนี้เขาเก็บเกี่ยวไปหมดแล้วนะคะ ทีนี้เวลาหิมะมันตกลงมามันก็จะขาวแบบนี้ค่ะ มันเป็นลานกว้างเนาะ เพราะว่าเขาเก็บผลผลิตไปแล้ว นี่แหละค่ะเพื่อนๆ ใช้เวลา วันนี้ใช้เวลาแบบว่าเยอะมากเลยนะ เพราะว่า ขับรถนะคะ ไปกลับ ไปบ้าน2รอบ รอบแรกก็ลืม รอบแรกลืมกล่องเครื่องมือ แวะไปเอากล่องเครื่องมือ ขับรถมาถึง กลางทางอ่ะเพื่อนๆ รถคันข้างหน้าเขาก็บอกว่า เขาก็ทำมือแบบนี้แบบนี้เนาะ เราก็ว่า คิดไป เอ๊ะ ลืมอะไรหรือเปล่า มันต้องลืมอะไรเนาะ เขาทักใช่ไหม สรุปแล้ว ลืมทะเบียนรถค่ะ กลับไปอีก ที่นี่มันอันตรายนะ ถ้าเกิดว่าแบบเราไม่ได้ติดทะเบียนรถ เขาก็จะคิดว่าเราอะขโมยรถใครเขามานะคะ ตำรวจจับนี่ ตายเลย แย่เลยนะคะ แล้วก็ พอดีว่าโชคดีแหละว่า ไม่เจอตำรวจนะ ไปถึงบ้านใส่ทะเบียนรถมาเรียบร้อย ขับรถมาถึงนี่เรียบร้อยนะคะ เจอเจ้าของบ้าน ก็คุยกันว่า เดี๋ยวฉันจะเข้าไปซ่อมอันนั้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเจ้าของบ้านเขาพาหมาไปเดิน <laughs> พอคุยกับเจ้าของบ้านเสร็จเรียบร้อย ลืมกุญแจอีกเพื่อนๆดีแล้วเจ้าของบ้านเขาอยู่ไง ก็เลยแบบไม่ต้องกลับไปกลับมาอีก บีก็เลยบอกแฟนว่าถ้ากลับไปเที่ยวนี้ไม่มาด้วยแล้ว <laughs> นะคะ ตอนนี้ก็ นี่แหละบีก็อยู่แถวนี้รอแฟน วันนี้ไม่ได้เอากุญแจมาที่แรกว่าจะเข้าไปอยู่ข้างใน ตรงนี้มันจะเป็นร้านอาหารใช่ไหม มันแบบจะมีที่นั่งไง บีก็ไม่อยากเข้าไปข้างในเนาะมันไปเกะกะเขาให้เขาทำงาน เราก็เลยไม่ได้เข้าไป ทีนี้วันนี้ลืมเอากุญแจมาค่ะ ก็เลย นี่แหละบีก็อยู่แต่เตะอยู่แถวนี้แหละ บีเอา iPad เอาโทรศัพท์มาด้วยจ้ะ เดี๋ยวก็จะนั่งเล่นโทรศัพท์เล่นอะไรของบีไปนี่แหละ <laughs> นะคะ ก็นี่แหละจ้ะ ประมาณนี้ <laughs> นี่จ้ะ <laughs> อันนี้ เราอยู่ตรงโรงรถตรงนี้ <laughs> ก็เตรียมของมามี Wi-Fi มี iPad ไม่ซีเรียสนะคะ เอาน้ำชามาแล้วก็เอาขนมมาไว้กินด้วยนะ ดูคุณโทนี่
Ja, so ein kleiner Privatschule war nicht schlecht eigentlich, gell?
So.
Aber mit allem, was da drin ist, natürlich.
Mhm.
Wenn das jetzt nicht so da ist, ist ja
Ja, ist wichtig, eh schon recht, weil das war ja oben sehr relativ voll.
10% von dem, was überhaupt da war.
Ja.
Jetzt gesehen, was da mit den Bidon drauf.
Mhm.
Ja, was du trödelt hast.
อันนี้เป็น สลัด
Schaut sehr schön aus, gell?
หัวสลัดของดิฉันนะคะ อันนี้อะไรอ่ะ
Ja.
Was sagst du?
Wildschwein.
Wildschwein
Schwein vom Wald.
มาใส่
Waldviertler Kartoffelknödel.
โอเค <laughs>
Mini.
มาใส่ โอเค Danke schön
Mahlzeit, guten Appetit!
Danke <laughs> อันนี้เป็นหมูทอดนะคะ ที่นี่เขาจะเรียก ว่า Wiener
Ist das eh nicht verwechselt, dass unsere Portion miteinander gehen
Wiener Schnitzel นะคะ
und aufteilen?
ใหญ่มากนะ ของบีก็จะเป็นจาน นี้
Wir haben sich gedacht, 20 ist günstig, ne?
แล้วก็มีสลัดค่ะ
Und schon ist immer gut.
Hm.
Der Obelix schon gesagt.
Ja, beim Gandl kennen sie nicht so aus, deswegen. Da sieht man, wie groß er ist. <laughs>
Mhm.
Was gibt's denn?
Na, ja. An meinem Stand habe ich zufällig in meinen Kochen mit der Braten nochmal angerufen.
Porkstall.
โอ้ sehr schön สวยมาก
Du ist das Panorama.
Ja, there is good the camera นะ Sie ist alles sehen นะ Wahnsinn อู้ sehr schön นะ ว้าภูเขาข้างหน้านะคะ เป็นแบบหิมะมันตกใส่นะเพื่อนๆ มันก็เลยแบบว่าแบบสวยอะค่ะ เป็นแบบเทือกเขาที่ล้อมรอบไปด้วยหิมะเต็มเลยนะ สวยมากๆเลย วิวข้างหน้าเรา แฟนบีก็เป็นใจด้วยนะ ขับรถช้าๆ ให้เมียได้ถ่ายวิวนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆเนาะออกมาข้างนอกนะคะออกมาทำงานจ้ะก็เก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ โอ้โห ข้างหน้าเรานะคะ เป็นแบบทะเลหมอกแล้วก็ภูเขาก็ปกคลุมไปด้วยหิมะค่ะ สวยมากๆเลย โอ้ ตอนนี้เราก็อยู่บนยอดเขาเลยนะคะเพื่อนๆ สวยมากๆ
Ich hoffe, die Kamera jetzt noch daher.
Sehr schön Wahnsinn.
Noch ein schönes Panorama.
Ja, Wahnsinn. แฟนบีนะคะขับพาไปดูวิวค่ะ แล้วก็วนกลับมา <laughs> ขอบคุณนะคะ Danke schön.
Bitte schön, Chucky.
พากันทานข้าวอิ่มแล้วจ้า เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มจะบ่าย 3 โมงแล้วก็เริ่มจะมืดๆนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันเย็นนะคะ มันก็จะมืดเร็วมากๆเลย 4 โมงเย็นนี่มืดแล้วนะ อันนี้ก็ได้ออกมาเป็นเพื่อนกันนะคะ มาออกมาทำงานจ้ะพาโนรามานะคะ 360 องศาเลย สวยมาก